สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ครูสลาเผยภาพสุดประทับใจ เบิร์ด ธงไชย ร่วมแสดงความยินดี สำหรับศิลปินแห่งชาติครูสลา คุณวุฒิ นักร้องและนักแต่งเพลงชื่อดัง ได้ออกมาโพสต์ภาพสุดประทับใจ ขณะที่เบิร์ด ธงไชย นำพวงมาลัยมาแสดงความยินดี เนื่องในโอกาสที่ครูสลาได้รับรางวัลศิลปินแห่งชาติ โดยระบุว่า วันนี้มีโอกาสได้เจอกับพี่เบิร์ด ธงไชย ในงานวันภาษาไทยแห่งชาติที่ศูนย์วัฒนธรรม พี่เบิร์ดได้ร่วมแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสที่ได้รับรางวัลศิลปินแห่งชาติ ผมรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากครับที่ได้พบกันในวันนี้ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ